ลุงป้าเขาไม่รู้หรอก คุณจะไปทำอะไรเขาไม่ได้สนใจ FC ก็คือ FC สวัสดีคุณไขวันสวัสดีคุณมนทานะครับ เขาไม่รู้เรื่องเลยหรอกแล้วเขาไม่มารับรู้ นะเขาไม่มารับรู้ ทำไมเขาต้องมารับรู้เลยครับ อยู่ๆก็มา ไม่เอาป้า ใครไม่เอาป้าบ้าง มาถามทำไมครับ <laughs> ผมถามหน่อย มีประโยชน์อะไรครับที่มาถามแบบเนี้ย ไม่มีประโยชน์ มันทำลายตัวเอง คนเขาด่าเรานะไปทำแบบนั้น นะผมไม่ด่า FC เขาก็ด่า นะ FC เขาก็เอ้ย ทำไมพี่หลานเยอะเป็นคนแบบนี้วะ เนี่ยเห็นไหมแต่ละคนก็บอกอะไรเนี่ยผัวป้าคือเป้าหมายของฉัน นะ เขาหน้าตาเขาสวย ผมเห็นตัวจริงเขาแล้ว หน้าตาเขาสวยเขาเป็นแบบ เขาผู้ดีอ่ะโอ้ยตัวจริงเขาแบบนุ่มนิ่มผู้ดีแบบผู้ดีเลยอ่ะเป็นเหมือนผู้ดีเลย แต่คำพูดนะ คำพูดเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะนะ เข้าใจว่าเหงา เข้าใจว่าเหงาอะนะเข้าใจ แต่มันไม่ใช่อะนะลองไปคิดดูนะครับลองไปคิดดูว่ามันมีประโยชน์อะไรกับเราโอเคนะเราไม่ชอบได้ แต่เราไปยุแย่แบบนั้นอ่ะเราไปตั้งคำถามแบบนั้นอ่ะในช่องต่างๆเนี่ย มันดีหรือเปล่าก็ลองถามตัวเองดูแล้วกันนะ ลองถามตัวเองดูถ้าคิดว่าดีแล้วก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปตามนั้นแหละมันไม่มีผลอะไรหรอก เพราะกลุ่มคนที่เขาไม่ชอบป้ามันมีแต่มันไม่เยอะ มันไม่เยอะมันไม่เยอะพอแล้วคุณออกมาปลุกระดมเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้คนที่เขารักป้ากับลุงเนี่ย เพราะลุงรักลุงก็ต้องรักป้ารักลุงป้าก็ต้องรักลูกป้าและครอบครัวลุงด้วย มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วพวกเราอยู่กันมาอย่างนี้แต่ไหนแต่ไร กี่ปีมาแล้ว4 ปีมาแล้วเราก็อยู่กันแบบนี้ มีลุงมีป้ามีป้ามีลุง นะเขาลูกค้าเขาก็ซื้อเสื้อผ้าผมนั่นแหละนะครับเขาก็ซื้อเสื้อผ้าผมนั่นแหละเขาก็เคยซื้อนะ มีลุงมีป้ามีป้ามีลุง เราอยู่กันมา4 ปีแล้วมาถึงวันนี้เราจะแยกลุงแยกป้า นะ มาถึงวันนี้เราจะแยกลุงแยกป้า นะ แล้วทีฟ้องใครฟ้องผู้หญิงครับคุณโฟโฟ ฟ้องผู้หญิงนะ ใช่ครับคุณประภัยก็มางานองค์ปู่นั่นแหละแต่งชุดขาวธรรมะธรรมโม นะ มาถึง4 ปีให้หลังกูจะแยกป้าออกมัน แยกไม่ออกหรอก FC เขาก็ไม่เอาด้วย คนที่ไม่ชอบป้ามันมีอยู่ แต่มันไม่เยอะ นะเขาคือหนึ่งเดียวถูกต้องครับคุณโชติการครับ เพราะ จริงๆผมไม่อยากเอามาพูดหรอกนะคราวนี้เห็นว่าเป็นพี่เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยนับถือนะ ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ไปได้ <laughs> ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้เหตุผลเพราะอะไรอ่ะเหตุผลเพราะไอ้ไหล จะเอาไอ้ไหลมาอ้างมันจบไปแล้ว พี่ลองคิดดูนะพี่หลานเยอะ นะพี่ลองคิดดูไอ้ไหลเนี่ยมันเป็นน้องป้า ผมมันรู้มานานแล้วว่าเขาไม่ฟ้องหรอก ผมมันรู้มานานแล้วว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องมาคุยกัน เขาเป็นพี่น้องนะครับ เราจะเอาเหตุผลว่าเพราะไอ้ไหลด่า แล้วลองคิดดีๆมันไม่ด่ามันด่าเพราะเป็นคอนเทนต์ สมมุติผม มีน้องมาเกาะน้องชายผมมาเกาะผมหากินเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดเนี่ยผมก็ปล่อยนะผมโอ้แม่งเป็นน้อง เอาเหตุผล มันก็ไม่ได้เราต้องคิดถึง เลือดข้นกว่าน้ำ ผมมาคิดมานานแล้วแต่ผมไม่พูดเพราะว่ามันการไปพูดแบบนี้มันเป็นการสร้างความแตกแยก เพราะผมรู้อยู่แล้วครับเราโตขนาดนี้เราผ่านมาตั้งเยอะเราต้องรู้แล้วว่าเอ้ย พี่น้องกันแม่งตัดกันไม่ขาดหรอกแล้วน้องคนเล็กด้วย เราเป็นพี่คนโตเราต้องมีความเมตตาต่อน้องๆนะเราต้องรักน้องและเมตตาต่อน้องพ่อแม่ก็สอนเรามาตั้งแต่เด็ก เราเป็นพี่เราต้องดูแลน้องนะ นะครับ ถ้าจะอ้างเรื่องไอ้ไหลเนี่ยอ้างเรื่องไอ้แต่เนี่ยมันไม่ใช่หรอกนะครับ คือทุนเดิมไม่ไปเกลียดป้าอยู่แล้ว คนพวกนี้ทุนเดิมคือไม่ชอบป้าอยู่แล้วไง พยายามจะกระแนะกระแหนป้าไอคนที่คอมเมนต์ตำหนิป้าอย่างงู้นป้าอย่างนี้นี่แหละเป็นคนกลุ่มนี้แหละ นะครับ ก็อย่างที่เขาบอกคุณธีรพร ป้ากับลุงเขาก็พูด ถ้าไปฟ้องไอ้ไหลอ่ะ คนเดือดร้อนคือใครคือพ่อแม่ พ่อแม่ไม่มาขอเขาก็ยังเดือดร้อนช่วยเหลือหาเงินทุกอย่างต้องไปช่วยใช่ไหม ลูกเดือดร้อนพ่อแม่ไม่ช่วยได้เหรอ นะ นั่นแหละ ป้าเขาก็พูดอยู่ไปฟ้องมันใครเดือดร้อนพ่อกับแม่เดือดร้อน ต่อให้เขาไม่มาขอก็ต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์ ลูกโดนแจ้งความโดนฟ้องพ่อแม่ก็เป็นทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจอีกนะ มันก็เก่งนะไม่ต้องด่า <laughs> ก็คนของเราคุณนิลพัฒน์ไปเข้าทางมัน ไปเข้าทางมันไปเล่น คือเอ้ยกูเอากูไม่เอาอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆนะ ลุงเขาก็ออกมาพูดชัดเจนป้าก็ออกมาพูดชัดเจนเราเดินตามรอยลุงป้าจบไม่เอามันแต่ไม่ต้องไปอ้างไปทะเลาะกับมัน ไม่ต้องไป เอาตัวมันเป็นข้ออ้างแต่แต่ละคนเนี่ย ที่มีเรื่องกันเนี่ยพ่อไปเอาเรื่องไอ้ไหลมาเป็นข้ออ้าง ไปเกลียดป้าอย่างเงี้ย เป็นจังหวะของคนที่เขาไม่ชอบมันมีจริงๆมันมีจริงๆ มันมีจริงๆอย่างที่ป้าเขาพูดคนที่ไม่ชอบป้ามีจริงมีแล้วมีมานานแล้ว มีมานานแล้ว มีจริง เป็นจังหวะที่คนเหล่านี้ ก็เลยเล่นป้าเลยแล้วไปยุยงส่งเสริม YouTube ด้วยบางทีนะ ผมไม่แน่ใจหรอกว่า จะเป็นอย่างที่คุณณทีพูดหรือเปล่า ว่า อย่างพี่คนเนี้ยเป็นตัวสารตั้งต้นเป็นตัวดีเลยอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะเรื่องเนี้ย แต่มันมีจริงๆมันมีนานแล้วป้าเขารู้นะครับป้าเขารู้ผมก็พอรู้เห็นคอมเมนต์มาผมก็รู้อยู่แล้วนะครับนะ จังหวะพอดีเลยก็เลยเอาเรื่องไอ้ไหลเข้ามาอ้าง มันไม่มีหรอกแล้วมันไม่ได้ผลหรอก มันก็มีอยู่แค่นั้นน่ะคุณจะมาปลุกปั่นคนอื่นน่ะยิ่งช่องผมไม่ได้เลยนะผมบล็อกเลย นะจะเลิกติดตามผมก็เลิกไปเพราะช่องผม ใครมาปลุกปั่นทำให้ FC แตกแยกผมไม่เอาผมจะด่าซะด้วยซ้ำ สวัสดีคุณอาชิสาครับสวัสดีหลังบ้านผู้กองครับ นะ ใช่คุณจักริด พยายาม คือมันตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ FC มันจะสำเร็จแล้ว นะมันมีกลุ่มคนที่ออกมา กลุ่มคนเนี่ยนะ มีกลุ่มคนเนี่ย นะครับ ออกมาทำคอนเทนต์ไม่เอาลุงไม่เอาป้า